ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของผมครับ ทุกๆวันหยุด ผมก็จะขับรถออกไปท่องเที่ยวบ้าง ไปใช้ชีวิตบ้าง ไปหาเพื่อนบ้าง แต่ว่าวันนี้ผมก็ว่าจะไปสนามฟุตบอลครับ มีรายการแข่งขันฟุตบอล 40 บวกที่สนามช้างเผือก ก็เป็นสนามของพี่ชายครับ พี่เป๊ก แล้วก็พอดีเพื่อนผมเป็นคนจัดครับ ก็คืออบต.โต้ง วันนี้ก็ว่าจะไปช่วยเพื่อนถ่ายรูปครับ ที่สนามฟุตบอล โอ้โห รถเยอะมากเลยครับ นี่ไม่ใช่ตลาดนัดนะครับ นี่รถของนักเตะที่มาเตะบอล ดูจากสายตาแล้วคนน่าจะไม่ต่ำกว่า 500 คนแน่ๆ เราก็มาถึงสนามแล้วนะครับ วันนี้ผมเดินมาจากทางด้านหลัง คนเยอะมาก
ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาประสานใจผมบอกว่าบอลมันได้หัวบอลมันได้ใจครับ
บรรยากาศ
เอาเดี๋ยวขอเสียงหน่อยประสานใจเลย
ฟุตบอล บ้านๆครับ 40 บวก
ประสานใจ เอาหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่เป๊ก
เดินสายหนีไปอีกหนึ่งลูกครับ เอาหน่อยครับประสานใจบอลไม่ได้ใจอุ้ยเกี่ยวลูกนี้ไม่ติดนะลั่นไปอีก
เดี๋ยววันนี้มาถึงครับ เราต้องมาอุดหนุนพี่ชายสักหน่อย
โซ่พิสัยบ้างโซ่พิสัย ไปครับซ้ายนี่ตอนนี้มาบูเอง มาเรียก
ร้านแหนมนายเดียว
เชิญโอ
ไอเดียว เอาแหนมมีข้าวเหนียวปะ
แล้วก็โซ่พิสัยขึ้นนำไปอีกแล้วครับเป็น5-2แล้วตอนนี้
ลังนึง บรรยากาศในสนามโอ้โหกำลังร้อนระอุดีเลยครับ เกมก็มันต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือรุ่นอายุ 40 บวก วิ่งกับวัยรุ่นสุดยอดมาก สวัสดีครับอานาย นี่อานายครับพี่ชายผมเองเสียหนึ่ง เห็นแบบนี้ผมก็อยากขึ้นสนามฟุตบอลเหมือนกัน เดี๋ยวปีหน้าก็ได้ดูละรุ่น VIP สวัสดีครับพี่โทน สวัสดีครับพี่อ้วน พี่โทนนาขานะครับ
ใครเนี่ย สัมภาษณ์พี่คมหน่อยครับ
ฮะ
เมื่อกี้ยิงจุดโทษพลาดเป็นไงบ้างพี่ รู้สึกเป็นไงบ้าง
เปลี่ยนใจกระทันหัน
ก็ชนะจุดโทษมานะมี 2คะแนนนะ
ตอนแรกเลือกมุมขวา
ก็คะแนน
เปลี่ยนไปทางซ้าย
เยอะทั้งคู่นะสำหรับ2ทีม
เรียบร้อยเลย
เตะบอลไม่เหมาะพี่เหมาะกันนั่งกินเหล้าแล้วตอนนี้
นี้นะ
ตั้งวงเรียบร้อย
นะ ช่างภาพวันนี้ เนี่ย
ตอนนี้ฝนตกแรงนะครับ ที่สนามฟุตบอล ดูบรรยากาศ ก็ยังสู้ครับ นักฟุตบอลก็ยังสู้กันอยู่ สถานการณ์ตอนนี้ฝนตกแรงมาก ฝ่ายจัดการแข่งขันว่าไงครับ ยังไหวไหมครับ
ไปจะไหวครับเพราะอยู่ในโลกนะ
โอเค
ส่วนนักกีฬานะก็จบเกมก็ต้องพักกันก่อนนะรอผลตาก่อนนะ
เครื่องมาแล้ว
ยิงลูกนี้โอ้โหดีบอลลื่นด้วยนะ
ฝนหยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายทำกันต่อ พี่ๆเขาก็ลงสนามกันต่อนะครับ ฝนตกก็ไม่หยุด สู้มากนักฟุตบอล 40 บวกของเรา
สำหรับทีมที่เข้ารอบแบบนี้นะ
มาครับ ผมจะพาเขาไปสัมภาษณ์ผู้จัดรายการที่สนามช้างเผือกซิตี้นะครับ กับเจ้าของสนาม ว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้าง ไปกัน
สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมนะครับอบตโต้งก็จะมา สัมภาษณ์นะครับ
ไปครับ
วันนี้เรามาจัดงานฟุตบอลที่สนามช้างเผือกซิตี้นะครับ
ใจเครื่องอุ้ยไปที่แดนกลางครับ
วันนี้เราจะมาขออนุญาตสัมภาษณ์กับเจ้าของสนามนะครับ อันนี้ขอเชิญเจ้าของสนามนะครับ
บอลภาษาใจได้ว่าในแดน
เอาเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
กลาง ยังติดขัดอยู่ครับ
สมพรนิทกรสกุลนะครับหรือเสี่ยเป็กที่คนรู้จักกันนะครับ
ถือว่ายังเชื่อมเกมต่อเกมยังไม่ได้
เจ้าของสนามฟุตบอลช้างเผือก ซิตี้ครับผม
นะครับภาษาใจไปเรื่อยเดิมเจ้านี้คาบอลมา
ครับก็วันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นรายการดีๆนะครับเรามีการจัดการแข่งขันฟุตบอล 40 บวกนะครับ
ไปครับ เราไปที่กลับซ้ายบ้างภาษาใจจะยกเปล่าเจ้านี้คายบอลลุกมา
ให้กับพวก VIP นะครับของ
ที่
จังหวัดข้างเคียงนะหรือจังหวัดอุดรนะครับได้มา
ต่อรอล็อกแล้ว
เล่นฟุตบอลที่สนามฟุตบอลช้างเผือกของเรา
ไปเป็นภาษาใจที่จะได้วิ่งต่อ
นะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทั้ง 16 ทีมนะครับวันนี้เราส่งทั้งหมด 16ทีม
ยังไงครับ
ในการแข่งขัน
ไม่ตรงจุดครับ
ชิงเงินรางวัล
เปลี่ยนทุ่ม
15,000 บาทนะครับ
นิ่มเสียเหยียบติด
วันนั้น ทุกทีมก็ส่งให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็สนามเราวันนี้ก็พร้อมนะครับ
นะครับเป็นลูกทุ่มของ
ทั้ง หญ้าทั้ง
ตลอว่า
กรรมการหรืออาหาร
นะครับ
เครื่องดื่มทุกอย่างเราพร้อมทุกอย่างนะครับที่สนามนะครับขอเชิญนะครับ
จังหวะนี้บอลได้เปรียบครับปล่อยให้ได้ต่อปล่อยให้ได้ต่อบอลได้เปรียบครับตอนนี้คาบอลมาที่กาบ
ท่านใดที่ว่างก็เชิญสนามฟุตบอลช้างเผือกซิตี้ครับครับผม
ขวายังไม่ให้ครับตอนนี้ตั้งลำใหม่ลูกนึง
ครับ ก็เรียกได้ว่าสนามแห่งนี้นะครับสนามพี่เป๊กนะครับสนามชื่อว่าสนามช้างเผือกนะครับ
ไปครับ ตอนนี้ แต่ยึดไปแล้วไปที่กาบ
เป็นสนามที่เพียบพร้อมไปทุกอย่างครับ
ซ้ายบ้างยกมาที่
นะครับทั้งที่อยู่การกินนะครับร้านอาหารร้านอะไรสะดวกหมดทุกอย่างครับแล้วพี่เป๊กครับ
ไม่ดีเสียไม่ดีได้ต่อแล้วไม่ดีเสียไม่ดีเริ่มต่อ เจ้าที่แถว
มีสาวเชียร์เบียร์มีอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ยิงขึ้นมา
วันนี้อาจจะไม่ได้มานะครับแต่ว่าคราวหน้ามีแน่นอน
ยังไม่ยิงเจ้านี้ครับบอลมา
วันที่ 21 เราจะเชิญมา
พี่เป๊กครับสนามฟุตบอลมันต้องมีสาวเชียร์เบียร์ไม่ใช่เหรอครับ
เขาติดธุระครับผมวันนี้เขาติดธุระเชิญแล้วแต่เขาติดธุระครับแต่ว่าแมตช์หน้ามี
อ๋อเขาติดธุระแล้ว อ๋อ
ใจเอาไงครับ
แน่นอนครับมีแน่นอน
รายการหน้ามีแน่นอน
หาโอกาสคืนไป
มีแน่นอนครับมีแน่นอน
ทุกรายการนะครับ บอกเลยว่าสาวเชียร์เบียร์แจ่มไหมครับ
แต่น่าจะจบได้แล้วนะครับ
โอ้สวยครับสวยครับสวยครับสวยผมชอบคนสวยครับผมไม่ชอบคนขี้เหร่ฮะชอบคนสวย
นะฮะ ครับแล้วก็ปกติรายการนี้จัดบ่อยไหมครับพี่เป๊ก
ก็จัดบ่อยครับเราก็จะมีจัด40 บวกแล้วก็มีจัด โอเพ่นนะทุกวันพุธนะครับเป็นบอล
open ก็มี4 บวกก็มีอาวุโสก็มีเด็ก
เริ่มจะตัดเกมเข้าไปเยอะมากขึ้น
เด็กก็มี
เด็กพวกอายุประมาณ
ลองมองไปที่ ตัวริมเส้น
8 ปี U 8 ปี
บ้างแตะยังไง
U 10 ปี U 12 ปีอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่เรามีจัดตลอดครับ
ก็มีจัดตลอดนะฮะ
จัดตลอดครับสนามเราไม่เคยว่างครับจัดตลอดครับผมใช่ครับ
มองไปเห็นท่าเต้น นะครับภาษาใจแก่และไกลครับ
ช่วงนี้ก็จัดตลอดนะ
ใช่ครับ
ต่อ
เอาถ้าเกิดว่า
ปุกว่าง
มีคนอยากมาชมมาเชียร์อย่างเงี้ย จะแนะนำหน่อยว่ามีอะไรเป็นจุดดึงดูดไหม
อ๋อก็ที่นี่นะครับสนามช้างเผือกของเราก็มีที่จอดรถที่สะดวกสบาย แล้วก็อยู่ติดริมถนนใหญ่ระหว่างจังหวัดอุดรไปจังหวัด ไปอำเภอบ้านผือ เพราะฉะนั้นที่จอดรถเอ่ยหรืออาหารการกินเอ่ยทุกอย่าง สะดวกหมดครับไม่ต้องห่วงครับที่นี่มาได้เลยครับ ครับผม
โอเคครับ ขอให้พี่เป๊ก สุดท้ายด้วยสุดท้ายปิดครับปิด
ครับสุดท้ายนะครับก็ ผมในนามเจ้าของสนามฟุตบอลช้างเผือกซิตี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณนักฟุตบอลทุกทีมที่ร่วมเข้าแข่งขันในวันนี้ และขอขอบคุณ ผู้ที่ติดตามในเพจนะครับ ของช้างเผือกซิตี้หรือในเพจต่างๆ ของสนามช้างเผือกซิตี้ก็ขอให้ทุกคนนั้น ติดตามเรื่อยๆนะครับ เราจะมีโปรแกรมดีๆกิจกรรมดีๆสำหรับ ประชาชนเยาวชนทุกคนเพื่อให้ ช่วยเหลือกับเขาเรียกอะไรฮะ ให้เยาวชน ได้มีพื้นที่ในการเล่นฟุตบอลในการออกกำลังกาย แล้วก็ห่างไกลยาเสพติด เราก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศชาติที่ช่วยให้ประเทศชาตินั้นห่างไกลยาเสพติดสำหรับพวกเด็กๆครับขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์นักเตะตัวหลักในแต่ละทีมกัน ไปลุย
สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะ
ได้ครับบอลไปที่กลับ
วันนี้ครับพี่โอเว่นได้มาเตะสนามบอลช้างเผือกสนามหญ้าจริงนะครับ
ครับ
แห่งหนึ่งในอุดรพี่โอเว่น มีความรู้สึกว่าสนามแห่งนี้ดีไหมครับ
ดีครับดีดีครับถ้าฝนไม่ตกจะดีมากเลยครับแต่วันนี้อากาศ
ไม่มีพื้นที่แล้ว
ก็เลยทำให้สนามมันแฉะไปนิดนึง
อ๋อสนามมันแฉะเพราะมีฝนนะ
เล่นต่อครับเพื่อนแซน
แล้วถ้าเกิดว่า
มุมกล้องมุมนี้
พี่โอเว่นเปรียบเทียบว่าจริงๆอ่ะสนาม หญ้าจริงอย่างเงี้ยแล้วก็สนามหญ้าเทียมเงี้ย พี่โอเว่นชอบสนามไหนมากกว่า
หญ้าจริงครับ
หญ้าจริงใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ร้อนกลางวันเท้าก็ไม่ร้อนครับ
ไม่ร้อนเท้าด้วยเนาะ
มัน support สำหรับ
กลับซ้ายจะยกไหมจะยกไหมยก
ร่างกายด้วยครับมันทำให้เราแบบ
ยังติด
ไม่เจ็บเท้าไม่เจ็บอะไรครับ
โอลี่
มัน save ข้อเท้าเราด้วย
save ข้อเท้าเราด้วยครับสำหรับคนที่แบบ
ครับ
มีอายุเยอะ
สำหรับคนที่อายุเยอะอย่างพวกเราเงี้ย
อยู่ประจำต้องบอกว่าหนัก
แล้วเรื่องราคาเงี้ยราคาที่เวลาเราไปเช่าสนามเงี้ยก็คือ
ว่า
หญ้าจริงกับหญ้าเทียมเนี่ยราคา ยังไงโอเคกว่า
ราคาเหรอครับแต่ว่าผมว่าสำหรับสนาม
ในการบอลไปครับล็อกมาที่ริมเส้นยังได้ตัดเข้าไปใน
ของเสียเป็กนะครับ
ไปครับโบลี่
ราคาที่อื่นผมก็ค่อนข้าง
ลึกมา
ครับ
อ๋อ
ชิงเล่นได้ก่อนครับ
ถ้าเป็นหญ้าจริงก็น่าจะเป็นที่นี่นะ
ที่นี่ที่เดียวครับสุดยอดแล้วครับในเมืองอุดรเลยครับ
ไปครับพี่อาร์ตพี่อาร์ตถ่ายบอลฝากไว้อยู่ที่รองตั้ม
ใจดีมาก
รองตั้มว่าไงว่าไงสับ
แล้วก็
สับเลยมา
เอื้อเฟื้อกับน้องๆกับเพื่อนฝูง
โบลี่แก้เกมได้แล้วตั้งวันนี้ตั้ง
พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ยันครับ สวัสดีครับ พี่ยันครับ ก็คือพี่ยันเป็นอดีตทีมชาติสโมสรลาว ทีมชาติลาวใช่ไหมครับ
อดีตเยาวชน อดีตเล่นเยาวชน
อดีตเล่นเยาวชนทีมชาติลาวนะครับ อดีต มาที่นี่ วันนี้มื้อนี้ได้มาเล่นบอลประเทศไทย
ครับ
พี่ยันรู้สึกไงยามเวลาได้มาเล่นบอลประเทศไทยจังซี่
ก็รู้สึกดีใจ ก็ได้มาเห็นหลายๆ ทีม หลายๆ ทางฝั่งนี้เนาะ
ครับ
ทางฝั่งไทยก็มันเป็นความคึกคื้นแบบม่วนดี หลายๆ ทีมเข้ามาร่วมแข่งขัน
ครับ ได้มาประเทศไทยนี่ รู้สึกว่าเป็นไงครับ กับประเทศลาวนี่ก็ม่วน ม่วนกว่ากัน หรือว่ามันเป็นโอเคกว่ากันบ่ หรือว่าประเทศไทยต้อนรับดีบ่
ครับ ต้อนรับดี
ต้อนรับดีเนาะ
ม่วน
ครับ
ก็เป็นความสามัคคีดี
ครับ
หลายๆ ทีมได้มาหากันทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย
ครับ ก็ถ้าอยู่ บอกเลยว่าถ้าอยู่ในประเทศลาวคือพี่ยันนี่ซุปตาร์ ซุปตาร์ในเรทอายุของพี่ยันนี่ ประเทศลาวนี่เราคือซุปตาร์ระดับประเทศเลยนะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ไปยามใดก็คือเจอพี่ยันตลอดนะฮะ
ครับ
อันนี้ฮะ ฝากด้วยนะฮะ ซุปตาร์ของเรทอายุ พี่ยันเรทอายุเท่าไหร่ครับ
40 เรท 40
เรท 40 บวกนะฮะ พี่ยันเรทอายุ 40 บวกนะฮะ
ครับ
เล่นบอลมาตรฐานเลยอย่างนี้แล้วยิ่งบอล11
ครับ
คนบอกเลยว่าบอล11 คนพี่ยันเนี่ยเคยติดทีมชาติมาก่อน
ครับ
บอล11 คนคือแกแน่นอนมากนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณพี่ยันมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ตี้ครับ
สวัสดีครับ
ผมวันนี้พี่ตี้ได้มานั่งชมนะครับบรรยากาศการแข่งขัน รายการ VIP 40 บวกที่สนามช้างเผือกซิตี้นะครับ มื้อนี้เป็นไงครับพี่ตี้เป็นยังคือบอลงเองครับ
ไม่อยากเป็นภาระใครครับ ไม่อยากเป็นภาระทีมไหน
ไม่อยากเป็นภาระไผ
ไม่อยากเป็นภาระทีมไหนครับ
เอาแล้วปกติทีมโชคราชันนี่ปกติจะเห็นส่งแทบทุกรายการแล้วทำไมรายการนี้ไม่ส่งครับ
อันนี้คือติดรายการอยู่มหาสารคามครับ
อ๋อทีมงานไปอยู่มหาสารคามวันนี้
ทีมงาน
ครับ แล้วเห็นว่าตอนนี้ที่สนามคิงอารีนาอำเภอเพนจะจัดบอลเงินแสนต่อใช่ไหมครับ
ครับอาทิตย์หน้าครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วย21
ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ21 22เป็นบอลรายการรุ่นไหนครับ
VIP ครับ VIP
VIP อายุ
35 40 45ครับ
35 40 40 45 3เหรียญนะ
เป็นบอลเงินแสนบอลเงินแสน
บอลแชมป์ได้100,000
แชมป์ได้100,000ครับ
อ๋อครับผม
ของอีสานมหานครไปจัด
อีสานมหานครไปจัดที่สนามคิงอารีนา
ครับ
อ๋อครับผมมีกี่ทีมครับ
ตอนนี้น่าจะได้ครบแล้วนะครับ หรือว่ายังไงยังไม่ได้ติดต่อไปทางผู้จัด
อ๋อการันตีว่ามันแน่นอนใช่ไหมครับ
จัดแน่นอนจัดแน่นอน
จัดแน่นอน
กี่ทีมเขาก็จัดครับ กี่ทีมก็จัดไม่มีลดเงินรางวัลแน่นอน
ไม่ลดเงินรางวัลจัดกี่ทีมก็จัดนะฮะ
ครับ
แล้ววันนี้มาดูสนามช้างเผือกวันนี้จัด4บวกพี่คิดว่าโอเคไหมครับหรือ
โอเคครับ
ครับผม
ดีมากหรือว่าเป็นการจัดการที่จัดรายการที่ดีเลยครับ ดีมากทีมเยอะมาก
ทีมเยอะเนาะ
ครับน่าเล่นสนุก
ครับผมวันนี้ก็พี่โอนะฮะเป็นคนจัดแต่ว่าไม่อยู่ก็ปล่อยให้ผมจัดแทนนะฮะก็ไม่เป็นไรผมจัดให้ได้เสมอนะฮะ <laughs> แล้วพี่คิดว่าสนามหญ้าจริงเป็นไง เห็นว่าจะทำสนามหญ้าจริงอยู่ไม่ใช่เหรอที่คิงอารีนา
คิงเอาเนี่ยกำลังมีโครงการครับ
อ๋อจะมีโครงการทำสนามหญ้าจริงด้วยนะ
ยังไม่รู้ว่าตอนไหนช่วงไหนแต่น่าจะทำแน่นอน
อ๋อ
ทำแน่นอน
ครับแต่ว่าก็จะมีโครงการอยู่นั่นแหละใช่ไหมครับก็อยู่ที่เดียวกันกับคิงอารีนาไหมหรือว่าอยู่ห่างกันไหม
อยู่ที่เดียวกัน
อยู่ที่เดียวกันเลยก็เป็นสนาม 11 คน
จะทำสนาม11
งั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สนามคิงอารีนานะครับ ตอนนี้มีสนามหญ้าเทียมอยู่ 2 สนาม
ครับ
ตอนนี้มีโดมกับสนาม 1 โดม
ครับ
แล้วก็สนามเปิด 1 โดมสนามเปิด 1 สนาม
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะทำสนาม 11 คนอีก 1 สนาม
ครับ
อ๋อยังไงฝากติดตามด้วยนะครับเซียตี้นะครับ สนามคิงอารีนานะครับ แล้วก็เป็นบอลเงินแสนบอลเงินแสนวันที่ 21 นะเสาร์
อาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์หน้าครับ
35 บวกนะฮะ
ฝากเลยนะครับทีมไหนต้องการสมัคร ยังรับอยู่ครับยังรับอยู่
ยังรับอยู่นะ
เตรียมทีมเลยจัดแน่นอนครับ
จัดแน่นอน ทีมไม่ครบก็จัด
ทีมไม่ครบ
ทีมเกินจัดไหมทีมเกิน
ก็จัดครับ
ทีมเกินก็จัดเหมือนเดิมนะฮะโอเคสาวอยู่สาวเบียร์เสือเบียร์นะกี่คน
อยู่ที่ไหน
คิงอารีนาวันงาน
เยอะเยอะเยอะเขาจัดให้เยอะแน่นอน ไม่มีผิดหวังครับเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
สาวเยอะเรื่องผู้สาวเยอะแน่นอนผมต้องไปแล้วล่ะจังหวะเนี่ย
แมนแมนแมน
ผมไปนี่มีมาให้ผมสักหนึ่งคนไหม
เชิญเชิญ มีครับมี
ถ้ามีเดี๋ยวผมไปนะ
โอเคครับ
เออ <laughs> โอเคขอบคุณเสียตี้มากนะครับ
โอเคครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
น้องภูมิน้องภูมิ น้องภูมิไปทำป้ายให้หน่อยเนี่ยป้าย อู่ติ๋มสวิตกับป้ายหลังคา ดรทิมนะ <laughs> ถ่ายทอดสดให้เห็นหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกพี่แกเลยเอาไป
สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมก็แค่อยากจะบอกว่า หาเวลาออกจากบ้าน มาพบปะเพื่อนฝูง มาออกกำลังกาย มาหา connection มาเล่นกีฬา พาครอบครัวมาด้วยก็ดีนะ ผมว่าหลายๆคนที่เขามาเตะบอลนะครับ เขาก็พาครอบครัวมาด้วย มีลูกมา มีภรรยามา มากินข้าว เหมือนกับออกมาปิกนิกนอกบ้านครับ ก็เหมือนกับครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่ง ก็คือสนามบอลนี่แหละครับ ต่างคนต่างอาชีพ แต่เราได้มารู้จักกัน เพราะสนามบอล สุดท้ายก็คือมิตรภาพครับ มิตรภาพสวยงามเสมอ อ่ะ ราตรีสวัสดิ์ ฝันดีนะครับ